สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับช่องยายเก๋อีกนะคะมื้อนี้ ยายเก๋ผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน บ่ฮู้สิเฮ็ดคลิปหยังดี หลังจาก 4-5 มื้อมานี่ฝนก็ตกเนาะ ฝนตกติดต่อกัน มื้อนี้บ่ตกแล้วหยุดแล้วค่ะ ก็เลยมาเบิ่งบอนสี บอนสีที่ปลูกไว้ก็มีอยู่สามกระถางนะคะ มีใบใหญ่มากเลย แต่ไม่รู้จักชื่อ ยังบ่ทันรู้จักชื่อค่ะ เพิ่งเริ่มปลูกนะคะ มาย้ายกระถาง เพราะว่าฝนตกมันแฉะนะคะ เมื่อก่อนไปเยี่ยมหมู่เขาให้ตัวนี้มาค่ะ พลูด่าง มาลงกระถางไว้แล้ว แล้วก็ได้ตัวนี้มาค่ะ จำชื่อบ่ได้คือกัน อิหยังน้อนี่ แก้วสารพัดนึก เพิ่นว่าบ่ค่ะ มื้อนี้ก็เลยจะมาปลูกแก้วสารพัดนึกลงกระถางนะคะ แก้วสารพัดนึก ลายใบเขาจะ โอ้ย แบบงามเลยค่ะ ชัดเจนมากเลย เส้นใบเขานี่นะคะ มีอยู่สองใบ เจ้าของเก่าเขาปลูกเต็มกระถางเลย กระถางโอ่งมังกรเต็มเลยค่ะ แบบงาม เขาแบ่งให้ต้นหนึ่ง นี่นะคะ ลำต้นเขาก็ใส ใสงามขนาดค่ะ เดี๋ยวจะเบิ่งราก นี่ เป็นหัวใต้ดิน เป็นหัวใต้ดินคือกันกับพวกเสน่ห์จันทร์นะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์แดงอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็เลยจะมาเอาลงกระถางนะคะ สวยมากเลย ยังไม่ดูวิธีปลูก วิธีขยายพันธุ์เป็นยังไงนะคะ จะปลูกไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเตรียมกระถางก่อน หัวเขานี่เนาะค่ะ มันเป็นข้อ ตรงนี้มันก็จะแตกหน่ออีก ยายเก๋ก็เลยตัดออก ตัดออกขยายพันธุ์มันอีก แล้วเอาลงกระถาง ตัวนี้ก็จะปักลงนำกันนะคะ ปักลงด้วยกัน ดินขี้เถ้าไฟ ผสมกับดินที่ซื้อมาจากตลาดนะคะ น่าจะขึ้นง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นพืช มันเป็นเริ่มเป็นแตกหน่อออกมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แก้วสารพัดนึก คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อค่ะเด้อ ผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน ถ่ายคลิปแก้เหงา <laughs> หาหมู่ใน YouTube นะคะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ